ไม่วันนี้ครูจะเลือกหัวหน้าห้อง
จริงเหรอแกวันนี้คุณจะเลือกหัวหน้าห้อง
ฮะ พี่ไม้วันนี้ครูเลือกหัวหน้าห้องห้อง
เดี๋ยววันนี้ครูเลือกหัวหน้าห้อง
พี่ปอนห้องเลือกหัวหน้าครู
ฮะ
อ๋อครูเลือกหัวหน้าห้องพี่
สภาพ อ่านักเรียน
ผมก็งงเหมือนกัน
อะไรงงอะไร
ไม่งงอะไรครู
ไม่งง
ก็ครูจะเลือก
เมื่อไหร่จะกลับบ้าน
งงทำไม
จริงจริงครูพี่ปอนพูดมีเหตุผลนะเมื่อไหร่จะกลับบ้าน
เอาคนที่โตสุดเป็นเลยครู
ไม่ไม่ไม่ผมจะจบแล้ว
ใช่ใช่ครู
โตสุดต้องเป็น
เอายังไงเอายังไงลงมติเอายังไง
คนที่อายุน้อยสุดเป็นเพราะจะได้อยู่นาน
ๆใช่
ต้องเป็นผู้หญิงด้วย
แล้วเธอจะทำความเคารพเขาไหมล่ะเขาเป็นหัวหน้าห้องอ่ะอายุน้อยสุดอ่ะ
นี่เลยผมจะ
เอาอย่างนี้ครูจะให้ให้ทุกคนเขียนใส่กระดาษมาคนละหนึ่งแผ่นว่าจะให้ใครเป็นเข้าใจไหม
นี่เลยผมเลือกน้องผมเลยเนี่ย
ค่ะ ไม่เธอเป็นดี
เราเป็นมาสามปีแล้วไม่เอาแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวไปเลย
พี่ไม้เป็นเลย
ถ้าเป็นเดี๋ยวโรงเรียนจะเจริญนะดิ
ไม่เป็นไรเราดูคุ้มเนี่ย
พี่หยกเป็นไหม
ถ้าเป็นก็โรงเรียนทดถอยลงยิ่งกว่าวานอนอีกอะพี่ปอนเป็นเถอะ
เป็นอยู่แล้วเป็นอยู่แล้ว
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันเธอเป็นอะไรเลยปอน
อ๋อเป็นศิษย์เก่า
อ๋อ มือมืออย่างนี้
ไม่ใช่
มืออย่างนี้เนี่ย
ปวด
อ๋อปวดมืออ๋อปวดมือ
อ่ะสรุปตามตามที่ครูบอกนะไปแยกย้ายลงเขียนชื่อเลยแล้ว
แล้วใครเป็นอ่ะครู
ไปแยกย้ายไปเขียนชื่อมาให้ครู
ไปไปไป
เร็ว สรุปหัวหน้าห้องได้หรือยัง
กำลังเลือก
เอางี้ชี้เลยชี้หนึ่งสองสาม ไหนใคร
เกล
มือเดียว
สองเสียงเลยเนี่ยครูสองเสียงเลยนะ
เอาไหมหนึ่งสองสาม เหมือนเดิม
เป๊ะ
เอาใหม่
ก็มันเท่ากันหมดแล้วครูจะเลือกใครเนี่ย
เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ไอ้ทุกคนเงียบก่อนจะใช้เกณฑ์วัดเลย อันเนี้ยเพิ่งไอ้น้ำเข้ามาจากอิตาลีเครื่องวัดแบบ ตรงแบบตรงที่สุดๆอ่ะ
เลยนายก
จริงๆอ่ะครูลองครูลองหมุนดูเอ้ยลองปัดดู อ้าวหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมผมไม่มองเลยอ้าวปัดไปด้านหน้าเลยหนึ่งสอง ว้าวแล้วหมุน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 แล้วจะหยุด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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่อะ
ป๊อกเป็นป๊อกเป็น
โอ้หนูเป็นมาสามปีแล้วหนูต้องพัฒนาอะไรก็ไม่รู้
อ่ะเผื่อเผื่อไม่มั่นใจนะไม้หมุนต่อหมุนต่ออ่ะไม่มอง
พอเลยนายกครูเลือกเองไม่ต้องละ
เอ้า
ไม่ต้องละพอ สรุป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 ให้นายปอนเป็น
ไม่ถ้าเป็นผมลาออก
ไปออกเลย
ไม่โอ้โหเรียนที่ไหนไม่สงสารผม
เธอใหญ่สุดเธอก็เป็นหัวหน้าน้อง
ๆโอ้เดี๋ยวให้พี่ปอนออกเถอะทุกวันที่โรงเรียนเราเหลือกันแค่นี้นะ
โอ้
โหไม่สงสาร
จะเอาอะไรกิน
เลย
เธออย่าเรื่องจริงมาพูดสินายก อุ้ยหานักเรียนยากอยู่อ่ะโอเคสรุปนายปอนเป็น
เย้ มีหัวหน้าห้องอะไร ไม่มีรองเลยนะ
เออเดี๋ยวคราวหน้ามาเลือกลอง
ลองนี่วัดตรงนี้เลย
ต้องวัดแล้วนายกพอละ
เซนนนนนเซนเซน